สวัสดีปีใหม่สัปดาห์เริ่มต้นทำงานนะคะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ สี่ถึงสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นภาพรวมที่ชาวกันย์จะได้เจอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเฉลิมฉลองนะคะ หรือว่าการร่วมมือร่วมใจนะคะ การทำงานที่ต้องอาศัยทีมเวิร์กนะคะ ความสามัคคีที่ต้องมีร่วมกันในการจัดแจงรับผิดชอบนะคะ หรือว่าแบ่งเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ ในกลุ่มในทีม หลายคนก็อาจจะมีเรื่องของอาชีพเสริมเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ มี งานใหม่ๆเข้ามาที่น่าสนใจเข้ามานะคะ เป็นสัปดาห์ที่มีบรรยากาศราบรื่นนะคะ กับเพื่อนร่วมงาน ใครที่มีหุ้นส่วนตั้งแต่ สองถึงสาม คนขึ้นไปก็จะมีความเข้าอกเข้าใจสามัคคีกันดีนะคะ ใครที่ยังเรียนยังศึกษาก็มีโอกาสได้สอบได้สัมภาษณ์ได้แข่งขันนะคะ มีโอกาสที่จะเอาชนะคู่แข่งได้ง่ายนะคะ เดินตามความฝันได้อย่างที่ต้องการนั่นเองนะคะ เรื่องของภาพรวมการงานนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องเหมือนกับการปลูกต้นไม้นะคะ อาจจะต้องมีการ ปลูกต้นไม้ใส่ปุ๋ยรดน้ำนะคะ ค่อยๆดูแลต้นไม้ในทุกๆวันนะคะ เพื่อที่จะเก็บเกี่ยว ดอกผลได้นะในอนาคต นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาถึงจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ก็เป็นช่วงที่ต้อง ลงหลักปักฐานให้มั่นคงให้ดีนะคะ จะทำให้ชาวกันย์ประสบความสำเร็จในอนาคตได้ไม่ยากนั่นเองนะคะ เรื่องของสุขภาพถือว่าเป็นสัปดาห์ที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ บางรายอาจจะอ้วนง่าย เพราะว่ามีเรื่องของการท่องเที่ยวดื่มกินเป็นพิเศษนะคะ จะมีการพบปะเพื่อนฝูงมากนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่ยังโสดก็มีโอกาสพบรักที่ถูกใจนะคะ มีรักที่แฮปปี้มองตาก็รู้ใจนะคะ หรือเข้าใจกันได้ง่าย ชอบในเรื่องของเรื่องที่คล้ายๆกันแบบเดียวกัน ทำให้คุณมีความสุข บางคนจะพบรักจากงานปาร์ตี้นะคะ พบปะเพื่อนฝูงอาจจะได้พบเจอความรักใหม่ๆด้วยนะคะ ทางนี้ต้องดูให้ดีนะคะ คนที่ไม่โสด หรือว่าเป็นเรื่องของมือที่สามเนี่ย อาจจะเป็นเราเองเข้าไปเกี่ยวข้องได้นะคะ ท่านที่มีคู่แล้วก็เช่นกันค่ะ อาจจะมีเรื่องของมือที่สามนะคะ แต่ว่าบางคู่อาจจะมีการได้แต่งงานนะคะ หรือว่ามีโอกาสมีบุตรเพิ่มนะคะ ได้ขยับขยายสร้างบ้านปลูกเรือนหอนะคะ หรือได้ไปปาร์ตี้เดินทางร่วมกันนะคะ เป็นสัปดาห์ที่แฮปปี้สำหรับชาวกันย์นั่นเองค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ